สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนคร ตัวนี้เป็นไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ ไผ่ข้าวหลามเปาะหรือไผ่เปาะภูพานนะคะ ไผ่ใช้ลำเผาข้าวหลามค่ะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์สังเกตรากของเขาทะลุออกมาข้างนอกถุงเลยนะคะ ชุดนี้สวยๆเลย เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่ ออยู่ที่โรงงานน้ำตาลนิวกรุงไทย ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ช่วงนี้ยอมรับเลยว่าทางสวนจะส่งไผ่ข้าวหลามเปาะค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่ามีพี่ๆจากหลายพื้นที่สอบถาม ต้นพันธุ์เข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็จะส่งไป เยอะพอสมควรนะคะสำหรับไผ่ข้าวหลามเปาะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ หรือแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ